โอเค วันนี้เนี่ยนะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกมที่ไม่เปิดสักทีนะครับผมกับ Garena Undawn หรือว่า Dawn Awakening Serve G นั่นเองนะครับผม <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาอัปเดตเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับผม แน่นอนนะฮะเกมนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เรารอกันมานานแสนนานนะครับประมาณ 3 ปีเกือบ 4 ปีได้นะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าพอมีความหวังกันแล้วนะครับผมใกล้จะเป็นจริงแล้วนะสำหรับความฝันของพวกเรานะครับผมแน่นอนวันนี้นะเราก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการเปิดตัวนะครับของเกมนี้กันนะครับผมเป็นของเซิร์ฟจีนนะเป็นของ Dawn Awakening เซิร์ฟจีนนะยังไม่ใช่ Garena Undawn นะครับผมซึ่งเมื่อคลิปก่อนนู้นเนี่ยนะครับผมก็เคยได้อัปเดตไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมว่าGarena Undawn เซิร์ฟจีนเนี่ยนะครับผมจะมีการเปิดทดสอบในรอบสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปิดจริง 1 เดือนเต็มๆนะครับผมซึ่งการเปิดทดสอบในรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับผมของเซิร์ฟจีนเนี่ยเพิ่งปิดไปเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับผมว่าทำไมก็แค่มันปิดทดสอบเอามาอัปเดตทำไมนะฮะซึ่งหลังจากที่ปิดทดสอบไปเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยนะครับผมทางแฟนเพจ Official เขาก็ประกาศออกมาแล้วนะครับผมว่าจะพบกันใหม่นะครับในตัวเต็มอย่างเป็นทางการในช่วง ฤดูร้อนนะครับผมซึ่งฤดูร้อนเนี่ยก็เป็นฤดูร้อนของประเทศจีนนะครับผมก็คือตรงกับฤดูฝนของบ้านเราเลยแหละนะครับ ถ้าที่ผมได้หาข้อมูลมานะครับผมฤดูร้อนของประเทศจีนนะครับผมก็จะ อยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนะครับผมซึ่งมันอยู่ในช่วงนี้พอดีเลยนะสำหรับฤดูร้อนของประเทศจีนนะครับอยู่ในช่วงกลางๆฤดูร้อนนะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดในเดือนหน้านั่นเองนะครับผมเดือนสิงหาคมนะครับผมซึ่งหลายๆคอมเมนต์ของประเทศจีนเนี่ยนะครับเขาก็คอมเมนต์นะครับผมว่าฤดูร้อนปีหน้าหรือเปล่านะครับถ้าจะเปิดฤดูร้อนปีนี้จริงๆนะครับก็คือเหลือแค่เดือนหน้าเดือนเดียวนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับผมจะเปิดไวขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่งปิดเซิร์ฟไปเมื่อวันก่อนนี่เองนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะบอกหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็นในช่วง ฤดูร้อนปีหน้าก็ได้นะครับโอ้ถ้าเป็นฤดูร้อนปีหน้าจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่า รอกันแบบ จะลืมอ่ะนะครับผมนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเราก็มารอดูกันนะครับผมว่าเขาจะเปิดในช่วงฤดูร้อนปีนี้จริงๆเลยหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าเปิดในช่วงฤดูร้อนปีนี้เนี่ยนะครับผมก็คือเดือนหน้านั่นแหละนะครับเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือน8ใช่ไหมเดือนสิงหาคมนะครับเป็นช่วงปลายฤดูร้อนพอดีเลยนะครับมีโอกาสแค่เดือนหน้านะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นในช่วงฤดูร้อนปีนี้แหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับทางทีมงานเขาก็ได้ออกมาเคลมไว้แล้วนะครับผมว่าเกมเนี่ยจะเปิดก่อนเดือนธันวาปีนี้แน่นอนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในช่วงฤดูร้อนปีนี้แหละนะครับมารอดูกันนะสำหรับฤดูร้อนนะครับ เดือนหน้านะครับก็จะหมดฤดูร้อนแล้วนะ <laughs> มารอกันเดือนหน้านะครับว่าจะมาจริงๆหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดฤดูร้อนเดือนหน้าจริงๆเนี่ยนะครับผมก็ มันก็ไปตรงกับข่าวที่มันเคยหลุดออกมาก่อนหน้านั้นนะตอนที่เกมของเซิร์ฟไทยเปิดใหม่ๆเนี่ยคือมันมีข่าวหลุดออกมาว่ามันจะเปิดเซิร์ฟจริงๆเนี่ยในช่วงเดือน9นะครับเดือน9ก็คือเดือนกันยาใช่ไหมนะครับก็เป็นช่วงปลายฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงพอดีนะครับผมซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันนะสำหรับข่าวที่มันหลุดออกมาก่อนหน้านั้นถ้าเกิดว่าเปิดในช่วงฤดูร้อนปีนี้จริงๆนะครับก็มารอดูกันนะเดือนหน้านะครับผมปลายฤดูร้อนเนี่ยจะมีการเปิดตามที่เขาได้ประกาศออกมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็นของเซิร์ฟจีนนะไม่ใช่ของเซิร์ฟไทยนะครับของเซิร์ฟจีนนะครับของเซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะเปิดไล่ๆกันนั่นแหละนะครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับหรือว่าใครที่สนใจเซิร์ฟจีนเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปกดติดตามที่แถบๆกันได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกดติดตามที่ช่องผมก็ได้นะเพราะว่าผมเนี่ยอัปเดตเกมนี้ น่าจะเป็นช่องเดียวในประเทศไทยเลยในตอนนี้ที่อัปเดตเกมนี้อยู่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่รอเล่นเซิร์ฟจีนนะครับก็ ต้องมีบัญชี QQ นะครับกับบัญชี WeChat นะครับอันไหนอันนึงก็ได้นะ WeChat เนี่ยสมัครง่ายอยู่นะแต่ว่า QQ เนี่ยสมัครยากมากๆนะครับก็ลองไปหาวิธีสมัครกันเอาเองดูนะครับผมโอเคมารอดูกันนะครับเดือนหน้านะครับจะมาจริงๆเลยหรือเปล่านะสำหรับGarena Undawn เซิร์ฟจีนนะครับผมหรือไม่ก็ถ้าหมดฤดูร้อนปีนี้ไปก็น่าจะปีหน้านั่นแหละ <laughs> นะครับก็ยังไงเนี่ยก็ภาวนาขอให้เป็นปีนี้แล้วกันนะครับเดือนหน้าเนี่ยมาเลยนะฮะอยากเล่นเต็มทนแล้วนะครับผมโอเคผมก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมของเซิร์ฟจีนนะครับผมของเซิร์ฟไทยเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเปิดไล่ๆกันนั่นแหละนะครับน่าจะทิ้งห่างกันไม่มากหรอกนะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากเล่นตัวเกมก่อนก็รอเซิร์ฟจีนก่อนกันได้นะครับเซิร์ฟจีนเนี่ยก็จะต้องใช้ QQ นะครับหรือไม่ก็บัญชี WeChat ในการสมัครเข้าเล่นเกมนะก็ลองไปหาวิธีกันเอาเองดูนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่ติดตามเกมนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยช่องผมนะครับตอนนี้อัปเดตช่องเดียวในประเทศไทยเลยนะครับผมโอเคหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ